พบกับอาจารย์เจ้านะคะ ดูดวงชาวราศีพิจิกนะคะ ในเดือนเมษายน67นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเรื่องงาน เดือนนี้นะคะ เรียกว่า ท่านที่งานประจำอยู่แล้วก็เรียกว่างานไปได้ดีเรื่อยๆนะคะ ถือว่าเดือนนี้ดีเลยนะคะ แล้วก็เรียกว่าผลกำไรหรือผลตอบแทนเดือนนี้ก็ค่อนข้างดีเลยนะคะ หรือท่านที่กำลังมองหางานใหม่อยู่นะคะ เดือนนี้อาจารย์คิดว่ามีโอกาสที่มีงานดีๆเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ต่อมาเรื่องการเงินนะคะ การเงินเดือนนี้จะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ เรียกว่าไม่จำเป็นนะคะ เรื่องของ หลายๆอย่างที่เราต้องดูแลคนรักก็ตาม หรือว่าเรื่องของหน้าตาทางสังคมที่เราต้องจ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งบางทีค่าใช้จ่ายบางอันเราก็ไม่จำเป็นเราก็หลบเลี่ยงได้แล้วก็หลบเลี่ยงนะคะ มันไม่ได้แย่นะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ แต่ว่า มันอาจจะทำให้ มีปัญหาในภายหน้าได้นะคะ ต่อมาเรื่องความรักนะคะ ความรักเดือนนี้ อยากจะบอกว่า ไม่ค่อยจะ แฮปปี้สักเท่าไหร่นะคะ เรื่องของความคิดที่เหมือนกับว่าคอยจะผิดจับถูกอะค่ะ ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คอยจะผิดจับถูกคอยระแวงกันอะประมาณนี้นะคะทำให้เดือนนี้ไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่นะคะ ท่านที่กำลังโสดอยู่นะคะ เดือนนี้ อาจารย์คิดว่ายังไม่ใช่เดือนที่จะเจอคนที่ถูกใจนะคะ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะคะ ต่อมาเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพเดือนนี้นะคะ อยากจะให้ท่านระวังเรื่องของการ ขับรถนานนะคะ เรื่องของ หลังข้อมือนะคะ แล้วก็เรื่องของ ความที่พักผ่อนไม่พอค่ะ เรื่องของ โรคประจำตัวที่มีอยู่แล้วก็ตามนะคะ ทั้งหลายทั้งปวงนี้มันอาจจะอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ โรคประจำตัวเดือนนี้อาจจะปรากฏโรคขึ้นมากำเริบให้เห็นนะคะ เราต้องรักษาอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาเรื่องการแก้ดวงเสริมดวงนะคะ การแก้ดวงเสริมดวงเดือนนี้นะคะ อาจารย์จะแนะนำให้ท่านเนี่ยทำบุญ ที่วัดอยากจะให้เป็นวัดที่แบบเหมือนกับว่า วัดที่ติดน้ำอ่ะวัดที่ติดน้ำติดน้ำติดแม่น้ำติดคลองอย่างเงี้ยนะคะ ไปทำบุญที่วัดที่ติดแม่น้ำติดคลองนะคะ ท่านอาจจะไปกราบพระขอพรไหว้พระนะคะ หรือว่าจะไปบริจาคหยอดตู้ทำบุญที่วัดก็ได้นะคะ ได้ทั้งหมดเลยทำบุญได้หลากหลายนะคะ แต่ขอให้เป็นวัดที่ติดแม่น้ำหรือว่าเป็น อาจจะเป็นที่ ตามศาสนาของแต่ที่ท่านนับถือนะคะ ที่ติดแม่น้ำนะคะ ไปดูแลบูรณะนะคะ
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง